สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาดูลูกไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองที่เราอนุบาลเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกไก่เนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวนะครับ อายุไก่ก็ สองถึงสาม เดือนโดยประมาณนะครับ วันนี้นำอาหารนะครับจะเป็นข้าวแล้วก็ผสมอาหารลูกไก่นะครับ มาให้ไก่พันธุ์พื้นเมืองของเรานะฮะ นะฮะดูความสมบูรณ์นะครับ ดูลักษณะดูสี นะครับ ดูโครงสร้างไก่สองเดือนกว่าๆนะครับเนี่ย กำลังโตกำลัง กำลังสวยเลยนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บางส่วนนะครับ ก็เข้ามากินอาหารด้วยนะฮะสังเกตได้ว่าจะกินอาหาร เป็นระเบียบนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบแล้วก็มีบางตัวเนี่ยอาจจะมีจิกมีตีกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นธรรมดาของสัตว์นะครับ การเลี้ยงนะครับ เราอนุบาลตั้งแต่ลูกไก่ตั้งแต่เล็กๆนะฮะท่านผู้ชมอย่างที่คลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้ถ่ายทอดเอาไว้นะฮะได้ทำเอาไว้ในเป็นวิดีโอนะครับ วิธีการอนุบาลตั้งแต่แรกเกิด นะครับหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ทำยังไงนะครับพวกนี้ก็เหลือรอดมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไก่เหล่านี้นะฮะก็ ถ้าเขาโตประมาณ โลครึ่งถึงสองโลเนี่ยก็สามารถ นำขายนะครับจับขายให้พ่อค้าแม่ค้าได้นะครับ มี คนมาติดต่อซื้อตลอดนะครับ ในฟาร์มแห่งนี้นะฮะ ถ้าไม่มีใครซื้อนะครับ หรือว่าเราอยากจะทำเป็นสายพันธุ์เนี่ยเราก็จะคัดเอาตัวสวยๆตัวที่สมบูรณ์เอาไว้นะครับ เอาไว้ทำเป็นสายพันธุ์ต่อไปนะครับ หรือว่า เราอยากทำอาหารทำกับข้าวนะครับ เมนูไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเราก็มีตลอดนะครับ เราสามารถจะไปประกอบอาหารนะครับ ในครัวเรือนของเราได้เหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คนเลี้ยงไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ หาเห็นประโยชน์นะครับ ในการเลี้ยงไก่นะฮะ บางท่านอาจจะเลี้ยงไม่เยอะนะครับ ตัวสองตัว สามตัว เอาเลี้ยงไว้จำหน่ายนะครับ ก็ได้นะครับ เป็นรายได้เสริมของเรานะฮะ ยิ่งถ้าเรามีรายได้หลายๆทางนะครับ มา เพิ่มทีละเล็กทีละน้อยนะครับ มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตคุณภาพครอบครัวเราเนี่ยครับดีขึ้นนั่นเองนะฮะ ครับลูกไก่พื้นเมืองนะครับอนุบาลเอาไว้สองเดือนแค่นั้นนะครับเนี่ยคนนี้สองเดือนครึ่งนะครับ ตัวกำลังสวยเลยทีเดียวนะฮะ ครับนี่ก็คือสายพันธุ์ที่เรา เพาะเลี้ยงขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสีแดงนะครับสีเหลืองนะครับ ขาเหลืองแล้วก็ผิวสีเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับในสายพันธุ์ที่เราคัดเลี้ยงเอาไว้นะฮะ ไม่มีขาดำนะครับ อ่าเพราะว่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการไก่สีเหลืองนะฮะแล้วก็ขาเหลืองผิวเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ พ่อค้าแม่ค้านี่เขาจะชอบแล้วก็ต้องการนะฮะ ครับเลี้ยงเอาไว้ประมาณสี่เดือนนะครับไก่เหล่านี้ก็จะเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ ท่านจะสามารถ เอาไปทำอะไรก็ได้ไปขายก็ได้นะครับไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าไก่เริ่มโตเริ่มมีความแข็งแรงก็เริ่มจะเข้าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็สามารถผสมพันธุ์ได้เหมือนกันนะฮะเอาไปขยายต่อนะครับไปแบ่ง สายพันธุ์ไปให้คนอื่นเลี้ยงก็ได้นะครับเป็นการต่อยอดในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองของเรานะฮะ นี่ครับวิธีการอนุบาลนะครับช่วงนี้มันจะไม่ ไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะมันจะไปยากตรง วิธีดูแลไก่แรกเกิดจนถึงประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะถ้ารอดหลังจากนั้นนะครับ ไก่ของเราเนี่ยก็จะสร้างภูมิต้านทานนะครับแล้วก็เริ่มมีความแข็งแรงแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็สบายนะครับให้อาหารก็อยู่กันแบบง่ายๆแบบนี้นะฮะไม่ได้กางมุ้งกางอะไรให้เหมือนตั้งแต่ ตอนเด็กๆนะฮะตอนที่เขา อายุหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ ก็จะเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับอย่างที่ท่านเห็นเลยนะฮะ พื้นที่นะครับตรงนี้ไก่ประมาณเจ็ดสิบตัวนะครับก็สามคูณสามเมตรนะครับ ทำเป็นถาดอาหารให้ทำเป็นที่หลับที่นอนให้อย่างดีนะครับ อีกสักสองสัปดาห์นะครับอีก ประมาณสิบสี่วันเนี่ยผมก็น่าจะได้นำไก่เหล่านี้นะครับปล่อยเข้ารวมสู่ฝูงใหญ่นะครับให้เขาได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะ ให้เขาได้ไปเรียนรู้วิธีการหาอาหารการคุยการเขี่ยอยู่ข้างนอกบ้างนะครับ เพื่อเป็นการ เพิ่มภูมิต้านทานนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยให้ไก่ของเราได้รู้จักหากินนะครับ หาคุยหาเขี่ยใช้ชีวิตแบบธรรมชาติจริงๆลองดูนะฮะ เป็นการเลี้ยงแบบกึ่งปล่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ขังไว้เลี้ยงไว้ให้อาหารตลอดเวลานะครับ พอมันโตนิดหน่อยเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ยก็สามารถปล่อยรวมฝูงใหญ่นะครับให้เขาได้ไปเรียนรู้พฤติกรรมของ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะฮะ อันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับ ส่วนท่านใดที่คิดว่าเราเลี้ยงแบบนี้ก็โอเคอยู่แล้วก็สามารถเลี้ยงยาวได้เลยนะครับจนถึงน้ำหนัก ไก่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะฮะดีคนละแบบ นะฮะ ลูกไก่เหล่านี้นะครับ ถ้าน้ำหนักประมาณ อ่าหนึ่งโลครึ่งนะครับประมาณสองกิโลเนี่ยนะฮะ ผมก็จะคัดเอาตัวสวยๆนะครับไว้ทำสายพันธุ์ต่อนะครับ ตัวไหนที่มัน อ่า พอขายได้นะครับก็จะขายให้พ่อค้าแม่ค้าต่อไปหรือท่านใดที่สนใจนะครับ อ่าก็สามารถติดต่อผมได้เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับสองเดือนนะครับประมาณนี้นะครับลูกไก่นะครับ ค่าอาหารต่อวันนะครับ จะมีค่าข้าวค่าอาหารนะครับส่วนยารักษาโรคเนี่ยตอนนี้เราเรายังไม่ได้ฉีดนะครับเราจะให้วัคซีนตั้งแต่อายุประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ แล้วก็เป็นน้ำนะครับที่ให้อย่างน้อยๆ หนึ่งจุดสอง จุดนะครับ ตามจำนวนไก่ของเรานะครับ ก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิถีพิถันมากมายนะฮะ จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็มี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อ่าผมเห็นหลายๆท่านนะครับที่ ที่แนะนำเข้ามานะครับ ที่บอกว่าไก่หนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยนะครับ พอเขาเริ่มมีหางยาวมีปีกยาวเนี่ยให้ตัดหางนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเอาโปรตีนเนี่ยไปเลี้ยงขนส่วนอื่นๆนะครับ ก็ผมยังไม่เคยลองทำนะครับ เห็นหลายๆท่านนะครับ ที่ลองตัดหางออกนะฮะ ก็ยังไม่เคยลองทำสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากจะลองทดสอบดูนะครับ เขาบอกว่าไก่จะโตเร็วนะครับ แล้วก็ขนสวย นะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะ อ่าเดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ไก่พื้นเมืองแท้ๆนะครับ บางตัวอาจจะมีแบบ พม่ามาบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงรวมกันนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้ปล่อยแบบล็อกผสมนะครับ นะกินอาหารก็จะประมาณใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ ต่อหนึ่งมื้อนะครับ ให้อาหารเช้าอาหารเย็น มีน้ำสะอาดให้นะฮะมีที่พักให้นะครับ ก็จะอยู่รวมกันแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ กำลังเข้าหน้าฝนนะครับ ไก่ก็เริ่มมีอาการนะครับ เสียงคอเสียงอะไรเนี่ยเริ่มเหมือนเป็นหวัดนะฮะเพราะว่า ละอองฝนนะครับที่ตกหนักมากนะครับ ก็ มีละอองฝนเข้ามาในคอกของเรานะฮะทำให้ไก่ของเราเริ่มเป็นหวัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มให้ยานะครับ ยาแก้หวัดนะฮะยาป้องกัน เกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ นี่เป็นปัญหาในช่วงฤดูฝนนะครับ ต้องหาวิธีดูแลต่อไปนะครับ ไก่เหล่านี้ นะฮะ ครับมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องนะครับ ดูว่า หลังจากอนุบาลมาแล้วนะครับ ไก่เอาไปทำอะไรต่อนะครับ แล้วลักษณะวิธีการเลี้ยงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ยไก่ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อ่าถ้าสี่ห้าเดือนนะครับ ก็น้ำหนักก็จะเริ่มโตเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะก็จะเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลูกไก่ตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ตลอดนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ สายพันธุ์แบบนี้เลยนะครับนะฮะเป็นรุ่นพี่ของเขานะครับ ก็สามารถติดต่อในลิงก์ไลน์ด้านล่างผมเข้ามานะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เรื่องราคานะครับ เรื่องวิธีการเลี้ยงนะครับ สอบถามเข้ามาได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะฮะท่านให้ข้อมูลดีๆผมมา ผมก็จะลองเอามาใช้ดูนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจในการ เลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านที่ได้รับ การแจ้งเตือนไว้ก่อนใครนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ